ครับเห็นคะน้าโกฮวงอย่างนี้แล้วนี่สบายใจ
สบายใจ
เห็นแล้วนี่พี่บอกพี่น้องกันเลยว่า อย่างนี้นี่ต้องยกโป้งให้
ใช่สุดยอดสุดยอด
ต้องยกโป้งให้สุดยอดนะ <laughs> อย่างนี้ต้องถอนดูซะหน่อย
ได้ได้ได้
ว่าว่าว่าเป็นยังไงบ้างได้หรือไม่ได้
ได้
แล้วต้องพิสูจน์ <laughs> พิสูจน์กันหน่อยนะครับพี่น้องสมาชิกครับว่าโอ้ต้นมันใหญ่ขนาดไหนเอาดูซะหน่อยที่นี่เอาต้นใหญ่นะ
ได้เลยนะต้นนะ
เอาเลยนะ เอาเลยนะเอาเลยนะครับ โอ้โหนี่นะครับ นี่คือคะน้าของโกฮวงครับ ที่เป็นเกษตรกรมืออาชีพก็ถือว่าทำคะน้ามาตลอดนะครับ เพราะว่าทั้งใบทั้งต้นนะครับ ใบใหญ่หนาอวบอ้วนแข็งแรง อย่างนี้เห็นชัดเจนนะครับ ดูสะโพกครับแข็งแรงนะครับรากแข็งแรงนะครับนี่ โอ้เห็นชัดเจนเลยนะครับ วันนี้ผมมาเสียผลครับ เดินทางมาหาโกฮวงเนี่ยไม่ผิดหวัง นะครับ เห็นอย่างนี้แล้วนี่ใบใหญ่หนากรอบ
สุดยอด
สุดยอดนะใบหนานวลใหญ่นะ อะไรบ้างเนี่ย ไม่มีโรคแมลงเลย ตายแล้วครับเนี่ย สุดยอดเลยนะอย่างนี้นะ
ผักสวยขายง่าย
อ่าผักสวยขายง่ายต้องเน้นที่ว่าผักสวยขายง่ายที่สำคัญครับกรอบ
ครับ ครับ
ที่สำคัญกรอบนะ อย่างนี้กรอบนะครับเนี่ยนะกรอบชัดเจนเลยนะครับเนี่ยนะฮะใหญ่อย่างนี้เลย ก็ โกฮวงฝากสมาชิกหน่อย
ได้เลย
ใช้สินค้าที่แล้วเป็นไง
สินค้าคุณภาพดีทุกตัว
ดีทุกตัวใช้แล้วมั่นใจปลอดภัยทุกตัว
ครับดีทุกตัว มั่นใจ ปลอดภัย
อ่าปลอดภัยทุกตัวนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ ผมประเสริฐผลครับ ขอบคุณโกฮวงมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามรายการของเรานะครับ ขอบคุณโกฮวงมากครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ